ก็สิทันออกว่า มันก็มืดกว่านี้แล้วว่า
นายช่างเพิ่นก็ได้แต่ง
ยัง
ดอกบัวเฮ็ดรูปดอกบัวเนาะ
จอดรอเพิ่นเนี่ย
อันนี้ก็ติดได้
อ๋อแล้วที่บ่ตายใช่ไหมเนี่ยใช้กระยาพริกเดียวอย่ามาใส่เนี่ย เอา
เอาเฮ็ดดีก็ มันก็ดีแต่ว่าเฮ็ดงามก็มีผู้ติดต่อ
ก็หันหน้าไปเบิ่งกล้องนะว่าเนาะ
นายช่างเพิ่นอายกล้อง
ก็เห็นหน้าสร้างแล้วว่า
อันนั้นแต่ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดหอกล้องอยู่บ้านนาใหม่ก็ได้ลง YouTube เพิ่นว่า
อืม
ปั้นรูปดอกบัว
นายลงชื่อสร้างไปแล้วก็เห็นหน้าจักหน้าตาเป็นอะไรเนาะ
นกกระยาง
มันมันเป็น
กับดังเนาะ เป็นกับดัง ค่อยคำลงแดง
สาธุ ก็คุ้มตนเองข้างนอกมาลำเดียวนึง
<laughs>